สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้ถังทองมาเป็นพรีเซนเตอร์ในการเปิดคลิปให้กับเรานะคะ นานๆน้องจะยอมให้ถ่ายรูปนะคะให้ถ่ายวิดีโอไปพร้อมๆกับกุหลาบที่สวนของเราเนาะ โอเค กลับมาที่กุหลาบนะคะ หลังจากคลิปที่ผ่านมานะคะ เราได้ไปอัปเดตสวนกุหลาบด้านข้างบ้านของเรานะคะ วันนี้ถึงคิวหน้าบ้านบ้างแล้วนะคะ หน้าบ้านเราก็ทำให้ใจฟูได้ไม่แพ้กันเลยนะคะ มีหลายต้นเลยที่ทยอยออกดอกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะมีต้นไหนบ้าง เริ่มต้นดอกแรกต้นแรกกันที่ Orange Bubble ค่ะ Orange Bubble นะคะ ดอกของน้องจะเป็นสีส้มนะคะ สีส้มสีสดมากๆเลยค่ะ จะเป็นสีส้มแสด สีแสดประมาณนี้นะคะ และก็ดอกของน้อง อันนี้ขอบอกก่อนนะคะ ตอนรับมาน้องจะมีขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ เท่าตัวเลยอะค่ะ เป็นงานกระถางขนาด 14 นิ้วนะคะ ต้นค่อนข้างแข็งแรง และดอกดกมากๆเลย แต่เราเอามาเลี้ยงแล้วนะคะ น้อง จะดอกไซส์ของน้อง ดอกจะเล็กลงค่ะ ครึ่งหนึ่งเลย ก่อนหน้านี้นะคะ น้องก็มีออกดอกนะคะ แต่ดอกของน้องอะค่ะ ไซส์ขนาดเท่านิ้วก้อย เราก็เลยตัดสินใจเด็ดดอกน้องทิ้งให้น้องสะสมอาหารมาก่อนนะคะ นี่คือการปล่อยให้น้องมีดอกครั้งแรกเลยนะคะ แต่ถามว่าไซส์เท่ากับ ตอนรับมาใหม่ๆจากสวนไหมไม่เลยค่ะ ลดลงครึ่งหนึ่งเลยค่ะ อันนี้ต้องยอมรับนะคะ กันในการเลี้ยงดูของเราก็อย่างที่บอกนะคะ เราเป็นมือใหม่เนาะ การเลี้ยงดูอาจจะสู้ทางสวนทางร้านที่เขามีความเชี่ยวชาญ มีความเป็นมืออาชีพมากกว่าเราไม่ได้ค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นที่สภาพแวดล้อมนะคะ อากาศนะคะ ทางสวนนี่ที่เขาเลี้ยงมันจะอยู่ทางภาคเหนือใช่ไหมคะ อากาศก็จะเย็นกว่าเรา อากาศดีกว่าเรา ดอกกุหลาบเขาชอบความเย็นค่ะ ชอบอากาศเย็นๆ เขาก็จะออกดอกบาน ออกได้เต็มที่นะคะ ดอกใหญ่มาก แล้วก็ดอกก็จะดกเต็มต้นเลย แต่ของเราภาคกลางนะคะ ต้องทำใจค่ะตรงจุดนี้ เดี๋ยวไปที่ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปเราอันนี้โรแมนติกตูตูค่ะ น้องเป็นงานกระถางเช่นกันนะคะ ตั้งแต่เลี้ยงมานี่คือยังไม่มีดอกให้เราเห็นเลย ก็ต้องอดใจรอกันต่อไปนะคะ ถังทองก็ยังไม่ยอมทิ้งเราไปไหนมานอนกันตรงนี้เลยทีเดียว หลบน้องหน่อยนะคะ คนเขาง่วงค่ะ ถังทอง คุณแม่ขอถ่ายคลิปหน่อยนะ มาที่มาโซล่านะคะ มาโซล่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเลยค่ะ มีดอกตูมออกใหม่อีกแล้วนะคะ แล้วก็1ดอกบานนะคะ ดอกบานสวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิ สวยจริงๆ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้บานเป็นวันแรกเลยนะคะ เมื่อวานน่าจะตูมๆค่ะ เมื่อวานยังไม่บานขนาดนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูกันใกล้ๆเนาะ ชัดๆเนาะ สีของน้องสวยมากๆ หวานมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งดอกตูมนะคะ อันนี้ตูมค่ะ พรุ่งนี้ก็คาดว่าน่าจะบานเต็มที่เหมือนดอกนี้นะคะ แล้วก็มีดอกที่ยังอีก2ดอกตูมนะคะ ที่ยังไม่มี ที่รอออกดอกให้เราได้ชมกันเนาะ ไปที่ต้นต่อไปนะ ต้นนี้ยังนิ่งอยู่ไม่มีอะไรนะคะ นี่ไงคะ อะไรนะ คลีโอพัตราค่ะ ต้นที่เรารอคอยนะคะ คลีโอพัตราดอกที่2ค่ะ กำลังจะแรกแย้มแล้วนะคะ ท่าทางดอกใหญ่ไม่แพ้ดอกแรกนะคะ ที่เราเคยทำคลิปไป ท่าทางจะสวยมากๆเลยค่ะ พาเพื่อนๆชมภาพกันใกล้ๆก่อนเนาะ น้องยังไม่บานนะคะ ถ้าบานแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาฝากกันเช่นเคยเนาะ รอติดตามเรา รอติดตามน้องไปพร้อมๆกับเรานะคะ อย่างน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้น่าจะเริ่มบานนะคะ แรกแย้มพรุ่งนี้วันต่อไปก็จะทยอยบานไปเรื่อยๆ อันนี้อะไรนะ เดี๋ยวก็ลืมชื่อเฉยเลยค่ะ ชาเลอร์ค่ะ ชาเลอร์ เด็ดดอกน้องทิ้งแล้วนะคะ ชาเลอร์น้องดอกเริ่มเฉาเริ่มเหี่ยวแล้ว เราก็เลยเด็ดดอกน้องทิ้งเนาะ เดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวเราก็จะเอาน้องไปพักต้นนะคะ ด้านที่สวนด้านข้างค่ะ เพราะสวนด้านนั้นนี่จะมีแดดในครึ่งวันช่วงเช้านะคะ ทำให้น้องได้พักฟื้นต้นบ้าง เพราะว่าน้องก็ออกดอกหนักมาพอสมควรเลยอะค่ะ และน้องจะได้รับแดดครึ่งเช้า และช่วงบ่ายไม่มีแดดก็จะได้เป็นการฟื้นฟูต้นไปด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ แมนฟิลด์บราค่ะ หลังจากที่เราอัปเดตกันมาเรื่อยๆนะคะ 1ดอกเหี่ยวไปแล้วนะคะ เฉาไปแล้วเราก็ตัดสินใจตัดดอกน้องทิ้งไปนะ แต่ยังมีอีก1ดอกค่ะ จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ น้ำไม่ อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่า น้องตั้งท้องไหม ดูสิ ตรงนี้อะค่ะ ท้องเหมือนกับตรงนี้ค่ะ น้องจะท้อง ท้องจะเหมือนจะมีท้องป่องๆอะค่ะ เราเคยเห็นคลิปนะคะ มีเพื่อนๆในเพจนึงอะค่ะ เขามาโพสต์กันนะคะ ว่าน้องกุหลาบตั้งท้อง แต่คราวนี้เราก็ได้แต่ดูผ่านๆ เราก็ไม่แน่ใจว่าพอตั้งท้องแล้วจะทำอะไร หรือดูแลยังไง หรือเอาไปทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ทราบจริงๆอะค่ะ เดี๋ยวต้องมารอดูเลย เดี๋ยวเราต้องไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลอีกทีนึงเนาะ ว่าสามารถทำอะไรกรณีที่น้องตั้งท้อง ได้แต่ดูแล้วก็เราไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสแบบนั้น หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ปรากฏว่าวันนี้น้องมีการตั้งท้องด้วย เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไม่ทราบจริงๆว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไง อันนี้ก็จะเป็นมองเคอร์นะคะ มองเคอร์นี่คือออกดอกให้เราได้ชมตลอดเลยค่ะ ดู มองเคอก็ยังสวย ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ดูสิ ดอกสีชมพูหวานมากๆเลยนะคะ อันนี้ยังบานไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็มีอีก2ดอกตูมค่ะ ด้านหลังด้วยนะคะ นี่ โอ้ แมนฟิลด์พาร์ค แมนฟิลด์พาร์ค โอ้โห ดอกเหี่ยวมากแล้ว เดี๋ยวต้องรีบไปหาข้อมูลเลยค่ะ ห่วงน้องเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะเป็นเชื้อรา เป็นนู่นเป็นนี่หรือเปล่า แอบห่วงแมนฟิลด์พาร์คนะคะ เพราะว่าน้องดอกทนแล้วก็สีสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราจะไปค้นคลิปเก่าๆนะคะ ที่เราถ่ายตอนที่น้องออกดอกใหม่ๆมาให้ชม เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าดอกของน้องสวยมากๆนะคะ ก่อนที่น้องจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนาะ มองเคอก็ โอ้โห ดอกเต็มต้นเลยนะคะ ดูสิ มีดอกตูมรอบานอีกเยอะเลยค่ะ อันนี้อะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ ไซคีใช่ไหม ขอดูชัดๆก่อนเนาะ ไซคีค่ะ ไซคี ยังไม่ทิ้งเราไปไหนนะ ดอกยังอยู่กับเราค่ะ ดูสิคะ สวยหวานเหมือนเดิมนะคะ แต่คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะเริ่มโรยแล้วอะค่ะ วันนี้รีบเก็บภาพมาฝากกันเนาะกันก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะไม่มีดอกให้เราชมขึ้นมา เสียดายแย่เลยค่ะ ขอบอกไว้นิดนึงนะคะ กุหลาบนะคะ ถ้ามีภาพเริ่มตูมแรกแย้มอะไรเงี้ย บางทีเราจะตัดสินใจนะคะ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเรากุหลาบนี่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยจริงๆ เกิดวันดีคืนดี เพี้ยลงขึ้นมาแมลงกัดกินดอก หรือเราใส่ปุ๋ยหนักหรืออะไรขึ้นมา เกิดเป็นเชื้อราอะไรแบบนี้ค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เราจะพลาดโอกาสสำคัญ พลาดช็อตสำคัญของน้องๆไป เกิดดอกมีปัญหามีอะไรก็เก็บภาพไม่ทันแล้ว เราเลยต้องรีบเก็บภาพมาฝากก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่แน่นอนจริงๆค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างที่บอกไปนะคะ โอเค โอ้ ถังทองวิ่งไปไหนแล้ว เราก็ขอเก็บภาพกุหลาบก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปตามหาถังทองอีกทีนึงวิ่งไปเล่นที่ไหนแล้ว ทิ้งคุณแม่ไปแล้วนะคะ สองต้นนี้นะคะ วิสาดค่ะ พักต้นอยู่นะคะ ตัดดอกทิ้งไปหลังจากที่น้องออกดอกดกมากๆนะคะ ให้เราได้ชื่นชมกันไปคลิปก่อนหน้านี้เนาะ อันนี้พาน้องมาพักต้นไว้ก่อนนะคะ จูบิลี่ค่ะ จูบิลี่นี่เป็น ที่สุดของที่สุดเลยนะคะ เราค่อนข้างประทับใจกับจูบิลี่มากๆ เพราะว่าจูบิลี่นี่ให้ดอกดกมากๆเลยนะคะ ที่ผ่านมาน้องให้ดอก10กว่าดอกเลยค่ะ และดอกใหญ่มาก ที่สำคัญจูบิลี่นี่ดอกหอมมากๆเลยค่ะ และดอกสวยมากๆ โอ้ย ประทับใจน้องค่ะ เดี๋ยวถ้ามีดอกให้เราได้ชมอีกนะคะ เดี๋ยวดอกน้องบานเมื่อไหร่นะคะ เราจะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆเนาะ เบื้องต้นมีดอกหนึ่งดอกตูมแล้วนะที่เราเห็นนะคะ นี่ไง เบื้องต้นเห็นแล้วก็มีอีกหนึ่งดอกตูมนะ อันนี้ดอกเล็กๆนะคะ อันนี้ดอกเล็กๆ สามดอกแล้วค่ะ แตกเยอะกว่าที่เราคิดนะคะ ออกดอกเยอะกว่าที่เราคิดนะ แล้วก็แตกยอดเยอะมาก 4 ดอกแล้วค่ะ โอ้ จูบิลี่ 5 ดอกแล้วค่ะ โอ้ เพื่อนๆต้องรอติดตามไปพร้อมกับเราเลยนะคะ จูบิลี่นี่สวยจริงๆค่ะ ยอมรับว่าเป็นกุหลาบในสวนที่เราแบบชอบมากๆ ประทับใจมากๆ เพราะน้องออกดอกดกมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นก็ไปย้อนดูคลิปได้นะคะอ๋อเรามีเก็บภาพตอนที่เขาบานสะพรั่งเต็มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ โอเค จูบิลี่กลิ่นหอมมากนะ ตอนมีดอกอะค่ะ ต้นนี้แนะนำเลยค่ะ เพื่อนๆถ้าใครอยากเลี้ยงกุหลาบจูบิลี่นะคะ ดอกดก ดอกสีสวย และดอกบานใหญ่มากๆ และค่อนข้างทนเลยค่ะ ที่สำคัญกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆกันเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าเราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะ วันนี้มาโซล่าเนาะ วันนี้ปิดคลิปส่งท้ายกันด้วยมาโซล่านะคะ น้องกำลังบานกำลังสวยเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามนะคะสำหรับไลค์ที่มีให้เรามาตลอดเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ